นี่มันพีเอสคาราบาวหรือเปล่าเนี่ย
ระวังนะนั่งอย่างเงี้ยระวังนะ
ทำไมอีกอะ
ระวัง ระวังจะเจออะไรที่แบบทำให้เรา
สวัสดีค่ะเถ้าแก่
มาดิมาดิก็มาดิ
สวัสดีครับ
มามาดีมามามา
อะไรครับนั่นน่ะเห็นไหม
ได้ยินปะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วครับ
ได้ยินได้ยิน
ขอเปิดไมค์ออโต้นะ
ได้เลย
เอากระซิบก็ได้นะ
ก็
ครับ
เนี่ยปรับเป็นกระซิบแล้ว ก็วันนี้ก็คือจะมีเรื่องมาคุยไม่กี่เรื่องละกันนะครับผม ก็เดี๋ยวหลังประชุมเสร็จอะเดี๋ยวผมจะทำการแจกจ่ายเงินเดือนให้ช่างแต่ละคนนะครับ โอเคก็
ครับ
หลังจากทำงานมาหนึ่งเดือนเนี่ยเราพบเจอปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า หนึ่งเดือนที่อะไรอ่ะหนึ่งอาทิตย์ดิ โทษโทษหนึ่งอาทิตย์เจอปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าเอ่ยมีใคร
เถ้าแก่
บอ
พูดไม่เพราะปรับหนึ่ง
ไม่ ไม่เมื่อไหร่เราจะหยุดเนี่ย
ใครมาเบิ้ลรถหน้าสอนอไอ้หน้าอู่วะ
พี่เป็นเส้นกระตุก
ไม่รู้พี่
เว้ย
เนียว
สัตว์แม่งไอสัตว์เดี๋ยวก่อน
ไปจับ ไปจับแฟนเราหน่อยสิ เต้นไม่หยุดเลยอ่ะ
ฟาด ฟาดเลยนะ
นะ ถ้านาฟาดนะจะฟาดแบบไปนั่นดิเป็นรอยแดงอะดิ
นะตีเลย
ว้าว
ถ้านาฟาดนะจะฟาดแบบไปนั่นดิเป็นรอยแดงอะดิ ผมจะบอกว่าตอนนี้ชุดช่างของเราอ่ะผู้ชายอ่ะนะครับสามารถเปลี่ยนใส่ได้แล้วแต่ว่าของผู้หญิงอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอนายกเขามาทำคำสั่งเพิ่มให้นะครับผมถึงจะสามารถเปลี่ยนเป็นชุดช่างได้ ก็ ตั้งแต่วันจันทร์วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับก็เวลาเข้าเวรเนี่ยเวลาทำงานอ่ะก็ให้ใส่ชุดช่างไปด้วยนะครับผมเวลาเข้าเวร ตามนี้นะ
ครับผม
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็สามารถใส่
โอเค
ชุดไปเวทอะไรก็ได้ขออย่างเดียวก็คืออย่าแต่งชุดอะไรที่มันดูว่าวิวเกินจนเกินไปก็แล้วกันแค่นั้น
นะวันวันศุกร์ต้องใส่ชุดไทยไหม
มันไม่ต้องแล้วครับก็คือจันทร์ถึงศุกร์ก็ใส่แค่ชุดช่าง
ชุด ชุดไทยชุด
จันทร์ถึงศุกร์ใส่แค่ชุดช่างเวลาเราเข้าเวรทำงานแค่นั้นเสาร์อาทิตย์ก็ ใส่ชุดไปเวทได้ตามปกติ แล้วก็ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปนะครับจะมีอาชีพเชฟเข้ามาแล้วก็คือในอนาคตเนี่ยเขา อาจจะเอาปิ่นโตออกสำหรับประชาชนนะแต่ใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็มีไปนะครับแต่ว่าปิ่นโตอาจจะไม่มีขายแล้ว ก็คือ
เฮ้ย
ลืมแดกข้าวแน่ๆ
หิวข้าวตายนี่ไง
ลืมแดกข้าวแน่ๆ
นี่ไง
อะไรครับเนี่ย
เหมือนเหมือนอาถรรพ์ว่ะ
เป็ดโมโหอยู่ไอ้พวกเนี้ย
เหมือนอาถรรพ์ว่ะ
พูดปุ๊บตายปั๊บเลย
ไอ้พวกไม่ยอมกินข้าวหรือเป็ดหัวร้อนอยู่วันนั้นอ่ะ
เหมือนอาถรรพ์ว่ะช่างคนอื่นเดี๋ยวมารอบนหลังคาก่อนนะเดี๋ยวรอประชุมเสร็จก่อนแล้วค่อยลงไปทำอะไร ผมจะได้นับยอดได้ถูก
ตอนนี้เวรผมยังเข้าไม่ได้เลย
ใช่ครับเพราะว่าอู่มันซ้อนกันอยู่
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ครับ
ช่วยผมด้วย ผมถูกจับเป็นตัวประกันช่วยด้วย
เข้ามา
ช่วยด้วย
แจ้งตำรวจ
ถ่ายรูปลง Twitter ถ่ายรูปลง Twitter ถ่ายรูปลง Twitter
ทำไมหัวหน้าช่างตั้งวอไปช่องหกเก้าเป็นอะไรกับเลขหกเก้าหรือเปล่า
เป็นเป็นเลขที่ผมจองไว้จองไว้ตั้งแต่เล่นเมืองเก่าอยู่แล้วครับ มันจะได้ไม่ซ้อนกับหน่วยงานอื่นไงเราตกลงเลขกับหน่วยงานอื่นไว้
เห็นเห็นปากหลามเปล่าเห็นปากหลาม
โอ้ยอย่าอย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามา
อย่าเข้ามา
เขาจี้เลือดเขาจี้หลอดหลอดเลือดผมอยู่ที่คอพวกคุณใจเย็น
โอเคผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่ง
ๆพวกคุณจะเข้ามา
โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมเข้าไปโอเค
ปาดคอทิ้งเลยค่ะ ปาดคอเลยฆ่าเลยค่ะฆ่าเลย
รักกูเหลือเกิน
เนี่ยผมต่อยผมต่อยช่วยพี่ต่อยช่วย
โอ้ยต่อยกูมาต่อยกู
เฮ้ยคุณใจเย็นครับคุณใจเย็น
ไอพี่มันมันมีท่าปะมันมีท่าปาดปะ
มีมีมี
ปาดให้ดูหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลพี่พี่เป็ดพี่เป็ด อยู่เปล่า
น่าจะซัดข้าวอยู่
โอ้ย
อย่านะอย่านะไม่ใช่
เอาดิเอาดิเอาดิ การลากากาจุดเอาดิ
นะนอนรถคนอื่นไม่ได้นะ
รถกระจอกจุดไฟไม่ติด
นะนอนดีๆนะ
รถกากติดไม่ติดไฟ เฮ้ยรถกู รถขอเนี่ยเดี๋ยว
อ่า
เขาบอกว่าฮัลโหลได้ยินที่ผมพูดอ่ะ เขาไม่รู้
ไอชิบหายไฟไอชิบหายไฟไหม้กูกูว่าแล้ว ถอยถอยถอย ถอยให้หมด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  บันไลหมดแล้ว ชิบหายหมดแล้ ว
ชิบหายหมดแล้ว
ผมเห็นนะพี่พี่รีบไปคว้ามอเตอร์ไซค์เลย
ชิบหายหมดแล้วไอชิบหายเอ้ย
ไอ้วะ
นู่นไอ้
ใครใครใครตัวเริ่มใครตัวเริ่มคนไหนใครใครเป็นคนทำให้ไฟไหม้
ผมแค่วางน้ำมันครับ
ปอกวางแล้วมันไอ้คนจุดนอนตายอยู่นะ
เอาไอ้ไอ้หมอ
นี่นี่นี่
สนไม่เข้าเรื่องสนไม่เข้าเรื่อง
ไอ้คนจุดอยู่นี่ไอ้คนจุดเนี่ยนอนอยู่เนี่ย
คนจุดก็แย่แล้วเทอร์โบก็ไม่มี
ใครจุดวะ
ไอ้คันสีชมพูอ่ะ
อ๋อ กูรู้แล้วใครขับคันสีชมพู
ไปไป
อ่า
เขาบอกว่าฮัลโหลได้ยินที่ผมพูดอ่ะ เขาไม่รู้
ไอชิบหายไฟไอชิบหายไฟไหม้กูกูว่าแล้ว
น้าน้าเป็นคนจุดใช่ไหม
เหอะไม่ได้ผมไม่ได้ burn ยางเลยครับ
น้าเป็นคนแรกที่ลงมาจากรถป๊อก
จะผมได้ยังไงล่ะ ผมไม่ได้ burn ยางเลย ย้อนหลังผมก็มี
โอ้น้ำมีหลักฐานจับแล้ว
แน่นอนครับเล่นพวกนี้ผมต้องมีหลักฐานอยู่แล้วครับ การพวกเล่นลิ้น
มาฝั่งนี้มาเต้นหมอลำกันดีกว่า
ใครเจอตำรวจฝากบ่อยเดี๋ยวมันเจอแจ็คสันบอกอย่างนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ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 
ไอ้แดงอะไรอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีหลาม
ติดพรุ่งนี้กูก็อยากติดนะเว้ยเพื่อนเต็มเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาไปต่อยดีกว่า
เจอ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 
ไปทำงานหาเงินดีกว่า
ด้านหลังเลยอ๋อไม่เคยช่วยเคลียร์คดีให้กูเลยมึงทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ผม
ตัดรถสองร้อยนาทีเลย
แดงนี่รถใครครับ
รถคุณจอร์ด
ไหนครับ
อ๋อยังไม่มาน่ะ เดี๋ยวเขาก็
โคตรเกลียดท่าเลยว่ะ
ขังไม่อีกสักหน่อยแหละ
น้ามันท่าอะไรอ่ะ
ท่าโคตรเกลียดเลย
มันแดนอะไร
แดนซิลลี่ห้า
ขาผมแล้วก่อนดูสเต็ปขาผมแล้วก่อน
ท่ามันยกตูดอะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เว้ยวันนี้ เอ็ม เอ็ม ซี โดนทั้งแก๊งเว้ย วันนี้ เอ็ม ซี โดนโดนทั้งแก๊ง
กูปวดหัวกับช่างกูเหลือเกินไอ้สักเอ้ยดีๆทั้งนั้น